ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ อนาคเตกาเล อิมานิมะยังพันเต พุทธรูปัง สังฆทานานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ พุทธรูปัง สังฆทานานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งพระพุทธปฏิมากร และสังฆทาน พร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ได้โปรดจงรับ ซึ่งพระพุทธปฏิมากร และสังฆทาน พร้อมด้วยสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าด้วย ขอจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย บุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกข้าพเจ้า ได้ร่วมกันทำในวันนี้ ขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เทวตาบูชา บิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระมหากษัตริย์ และแผ่นดินไทย และขออุทิศให้ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ้นกาลนานเทิน กลับเป็นเชิญในส่วนของทีมงานที่และท่านที่ได้นำพระพุทธรูป กุศลนะคะของเพื่อนสมาชิกสายบุญของเรานะคะ สาธุ สาธุค่ะแถวลำดับที่3นะคะเตรียมตัวได้เลยนะคะเตรียมตัวค่ะ เชิญเลยค่ะแถวลำดับที่3ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ขอตั้งตรงต่อคุณพระพุทธ ขอตั้งตรงต่อคุณพระธรรม ขอตั้งตรงต่อคุณพระสงฆ์ ขอถวายเงินอันบริสุทธิ์นี้ เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อถาวรวัตถุในศาสนา และสาวกของพระพุทธเจ้า กราบเรียนเชิญคุณอุศนีรัตน์ดาบทพูดนะคะนั่งตรงนี้ค่ะเป็นตัวแทนนะคะในการมอบ เงินร่วมบุญนะคะในส่วนของการร่วมบุญตามจิตศรัทธาหน้างานนะคะของสายบุญผู้ร่วมทุกท่านในวันนี้ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ สาธุ
ว่าไงบ้างเรื่องเกี่ยวอะไร ฉะนั้นวันที่3คอนเซ็ปต์เราเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับว่าที่ผ่านมาเรามีคดีความอะไร ทะเลาะวิวาทกับใคร มีปัญหาด้านเอกสารอะไร เดี๋ยวเราจะทำไม ทิ้งให้หมด ทิ้งให้หมดเลยนะ เพื่อเปิดรับสิ่งดีเข้ามาในเรื่องของครอบครัวและความรักฉะนั้นแสดงว่าวันนี้เกี่ยวข้องกับความรักครอบครัวและทิ้งเรื่องปัญหาคดีความทั้งหลายไป เชื่อว่าในนี้ใครบ้างที่ไม่เคยทะเลาะใครบ้าง ทุกคนก็ต้องมีเรื่องทะเลาะเนาะมีเรื่องผิดใจไม่เขาโกรธเราก็เราก็โกรธเขา ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะครับใครทราบบ้างว่า กรรมที่แปลว่าการกระทำเนี่ย มันเกิดที่ไหน อ่ะใครทราบบ้างยกมือขึ้น หญิงทราบไหม ทราบไหม นะครับไอ้คำว่ากรรมหรือคำว่าการกระทำเนี่ยมันเกิดที่ไหนนะครับหญิงทราบไหม
ทราบค่ะ
เกิดที่ไหนเอ่ย
กาย
กายเรียกว่า
กายกรรม
แสดงว่าทำไมการกระทำที่เราทำต่อกันนี่แหละก็เกิดเป็นกายกรรมอันที่สองไง
ใจค่ะ
ใจเรียกว่า
มโนกรรม
มโนกรรม ไม่ค่อยพอใจคุณพัดเลยเกิดเป็นมโนกรรมและสุดท้าย
น่าจะไม่มีใครไม่พอใจคุณพัด ก็นี่เลยค่ะ คำพูด
เรียกว่า
วจีกรรม
วันนี้แหละเราจะมาทำที่วัดนี้เพื่อจะทิ้งทุกอย่างที่ก่อให้เกิดเป็นปัญหาทะเลาะวิวาทกันคดีความต่างทิ้งไปเริ่มต้นใหม่เพื่อความรักครอบครัวที่ดีนะครับอ่ะขอเรียนเชิญคนเกิดวันอังคารนะครับขอเรียนเชิญนะ
ท่านใดเกิดวันอังคารขอน้อมกาย
ขอน้อมใจ
ขอน้อมใจ
สักการะบูชา
สักการะบูชา
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระพุทธ
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระสงฆ์
แด่คุณพระสงฆ์
แด่บิดามารดา
แด่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และแผ่นดินไทย
และแผ่นดินไทย
ปัตโตเมตัง
ปัตโตเมตัง
ปัลละชีนัง
ปาราชีวินัง
สุปโตตุติ
สุขโตจุติ
จิตตเมตัง
จิตตเมตัง
นิพพานัง
นิพพานัง
สุปโตตุติ
สุขโตจุติ
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้าชื่อ
ขอเชิญบารมี
ขอเชิญบารมี
ท่านพญายมราช
ท่านพญายมราช
ลงมาเป็นสักขีพยาน
ลงมาเป็นสักขีพยาน
เป็นประธานในพิธี
เป็นประธานในพิธี
และบันทึกบุญ
และบันทึกบุญ
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้สร้างทานมหาบารมี
ได้สร้างทานมหาบารมี
และกล่าวขออโหสิกรรม
และกล่าวขออโหสิกรรม
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อันเป็น ใดก็ตาม
กรรมใดๆก็ตาม
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
เทวดาทุกๆชั้นฟ้า
ทุกๆชั้นดิน
ทุกๆชั้นดิน
ทุกๆชั้นบาดาล
ทุกๆชั้นบาดาล
จงก่อให้เกิด
จงก่อให้เกิด
ภาระของกรรม
ภาระของกรรม
ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ตลอดปี
ตลอดปี
2566
2566
ได้มีเรื่องราวที่ไม่สบายใจ
ได้มีเรื่องราวที่ไม่สบายใจ
ไม่ว่าเป็นเรื่องการงาน
ไม่ว่าเป็นเรื่องการงาน
การเงินความรัก
การเงินความรัก
สุขภาพ
สุขภาพ
มีปัญหาในชีวิต
มีปัญหาในชีวิต
ทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท
มีปากเสียง
มีปากเสียง
มีคดีความ
มีคดีความ
สร้างเวรสร้างกรรม
สร้างเวรสร้างกรรม
ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ตลอดปี 2566
ตลอดปี 2566
ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอกล่าวอโหสิกรรม
จะขอกล่าวอโหสิกรรม
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต่อบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
และพระยายมราชด้วยเถิด
และพญายมราชด้วยเถิด
เอาธูปไปปักก่อนนะครับเอาธูปไปปักก่อนบังเกิดเปิดโลก
พุทธังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
ธัมมังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
สังฆังพระพุทธเจ้าบังเกิดเปิดโลก
เทวตามหาบารมี
เทวตามหาบารมี
เทวดาทุกชั้นฟ้า
เทวดาทุกทุกชั้นฟ้า
ทุกทุกชั้นดิน
ทุกทุกชั้นดิน
ทุกทุกชั้นบาดาล
ทุกทุกชั้นบาดาล
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระยายมราช
พระยายมราช
บังเกิดเปิดโลก
บังเกิดเปิดโลก
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดเทียนสีชมพูถวาย
ขอจุดเทียนสีชมพูถวาย
แด่บารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แด่บารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อดีตเจ้าว่า
อดีตเจ้าอาวาส
ตลอดจนเทพเทวารักษ์
ตลอดจนเทพเทวาอารักษ์
ทุกทุกชั้นฟ้า
ทุกๆชั้นฟ้า
ทุกทุกชั้นดิน
ทุกๆชั้นดิน
ทุกทุกชั้นบาดาล
ทุกๆชั้นบาดาล
ขอให้ท่านเมตตาโปรดจงรับ
ขอให้ท่านเมตตาโปรดจงรับ
เทียนคู่นี้ของข้าพเจ้า
เทียน ผู้นี้ของข้าพเจ้า
ขอแสงสว่างแห่งเทียน
ขอแสงสว่างแห่งเทียน
เป็นแสงแห่งปัญญา
เป็นแสงแห่งปัญญา
นำพาชีวิตของข้าพเจ้า
นำพาชีวิตของข้าพเจ้า
ในปี 2567
ในปี 2567
เป็นปีที่ข้าพเจ้า
เป็นปีที่ข้าพเจ้า
มีความสมบูรณ์
มีความสมบูรณ์
ในด้านความรัก
ในด้านความรัก
ความรักต่อเพื่อนมนุษย์
ความรักต่อเพื่อนมนุษย์
ความรักต่อพุทธศาสนา
ความรักต่อพระพุทธศาสนา
ความรักต่อกัลยาณมิตร
ความรักต่อกัลยาณมิตร
ความรักต่อสัตว์โลก
ความรักต่อสัตว์โลก
และความรักฉันชู้สาว
และความรักฉันชู้สาว
และภายในครอบครัว
และภายในครอบครัว
ขอให้ปัญหาต่างๆทั้งคดีความเอกสาร
ขอให้ปัญหาต่างๆ ทั้งคดีความเอกสาร
ความวุ่นวายการทะเลาะวิวาท
ความวุ่นวายการทะเลาะวิวาท
ที่เคยเกิดขึ้น
ที่เคยเกิดขึ้น
ขอให้ออกไกลห่างครอบครัว
ขอให้ออกไกลห่างครอบครัว
และตัวข้าพเจ้า
ทั้งตัวข้าพเจ้า
นับจากนี้
นับจากนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทาน
ขอสมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ของคณิกสมาธิ
ของขณิกสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อุปจารสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
อัปปนาสมาธิ
และวิปัสสนาญาณ
และวิปัสสนาญาณ
จงบังเกิดขึ้น
จงบังเกิดขึ้น
ในขันธสันดาน
ในขันธสันดาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งสติไว้
จะตั้งสติไว้
ที่ลมหายใจเข้าออก
ที่ลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้ารู้
หายใจเข้ารู้
หายใจออกรู้
หายใจออกรู้
สามหนและเจ็ดหน
สามหนและเจ็ดหน
ร้อยหนและพันหน
ร้อยหนและพันหน
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไปเถิด
เป็นต้นไปเถิด
ทุกคน ที่ตัวเอง แต่เนื้อต้องตัวเรา เอาสติ อยู่ที่ตัวเราบอกกับตัวเองว่าณขณะนี้ เราอยู่ที่วัดนี้เรากำลังนั่งสมาธิอยู่ หันไปมองรอบข้างมีความปลอดภัยอยู่สูง ฉะนั้นเมื่อเราวางใจแล้วดึงสติ อยู่ที่ตัวเราค่อยๆหลับตาลงนะครับ หายใจออกลึก หายใจเข้าลึก หายใจออกลึก หายใจเข้าลึก หายใจออกลึก หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น หายใจเข้าสั้น หายใจออกสั้น เมื่อรู้ลมหายใจเข้าลึกและออกสั้นเป็นยังไงแล้วให้ปล่อยลมหายใจตามธรรมชาติ เอาสติกลับไปที่ลมหายใจ ให้รู้การเข้าออกของลมหายใจ เข้าเราก็รู้ออกเราก็รู้ แบบบางๆเบาๆนะครับทำไปเรื่อยๆก่อนนะ
พุทโธ ทิปะทังเสโต นิสินโน เจวา ปัญชิเม โก ทัญโย อุปภา เก จา อาคันเนเย จัตตา สโก สารีปุตโต จา ขิเน หา รติเย อุปา ลิจา ปัจฉิเม ปิ จานันโท พายัพเพ จักวังปติ โมคคัลลา โน จะอุตตเร อิสาเน ปิจารา อุโล อิเม โค มัง คาลาพุทธา สัพเพ อิทา ปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเห หิ สักการเรหิ จะปู ชิตา เอเตสังฆา นุภาเวนะ สัพพะโสธีภวันตุโน อิเจ วมัจจัน ตานามัสเน ยัง นามัสสมา โน รัตนาตยังยัง ปุญญา ภิสันทัง วิปุลังอาลันทัง ตัสสา นุภาเวนะ หากันตรายโย
ทุกคนหยิบแผ่นทองประจำตัวเมตตาคุณนาง
เมตตาคุณนาง
อรหังเมตตา
อรหังเมตตา
เมตตาคุณนาง
เมตตาคุณนาง
อรหังเมตตา
อรหังเมตตา
เตโชธา
เตโชธา
วาโยธา
วายโยธา
อาโปธา
อาโปธา
ปฐวีธาตุ
ปฐวีธา
ธาตุทั้งสี่
ธาตุทั้งสี่
จงมารวมพลัง
จงมารวมพลัง
เพื่อเกิดเป็น
เพื่อเกิดเป็น
พลังโลกธาตุ
พลังโลกธาตุ
ที่หน้าผากข้าพเจ้า
ที่หน้าผากข้าพเจ้า
เพื่อนำทางชีวิต
เพื่อนำทางชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในปี 2567
ในปี 2567
ผู้มีความเจริญ
ผู้มีความเจริญ
ดุจเทวดาเนรมิตด้วยเถิด
ดุจเทวดาเนรมิตด้วยเธอ
ขอเดชะ
ขอเดชะ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิต
ข้าพเจ้าขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
ที่ร่วมกันสร้างบารมี
ที่ร่วมกันสร้างบารมี
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
จงแผ่ไปให้ไพศาล
จงแผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดา
ถึงบิดามารดา
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตร
ทั้งลูกหลานญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
ทั้งคนเคย
ทั้งคนเคย
เคยเกลียด
เคยเกลียด
เคยรัก
เคยรัก
เคยชัง
เคยชัง
เคยแช่ง
เคยแช่ง
เคยชอบ
เคยชอบ
เคยนินทาว่าร้าย
เคยนินทาว่าร้าย
แต่ปางไหน
แต่ปางไหน
ขอให้ได้ในกุศล
ขอให้ได้ในกุศล
ผลของฉัน
ผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมนายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ได้ในกุศล
ขอให้ได้ในกุศล
ผลนี้เถิด
ผลนี้เถิด
อนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ